สำหรับรถยนต์ที่เอามาลองขับวันนี้นะครับ เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ BMW iX3 หรือว่า iX three ตามสเปคที่ทาง BMW เขาบอกไว้ในแคตตาล็อกเนี่ยเขาบอกว่าชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะวิ่งได้ไกลถึงประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร โดยประมาณ แต่ว่าผมเนี่ยชาร์จไฟเต็มเมื่อคืน ขึ้นรถมาปุ๊บเนี่ยมันได้ สี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด ในโหมด Comfort ในโหมดสปอร์ตเหมือนกันนะ สี่หนึ่งเจ็ด หลายคนอาจจะคิดว่าบวกลบกันตรงๆแบบนี้เลย สมมติว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร วิ่งไป สิบ กิโลก็จะต้องเหลือ สี่ร้อยเจ็ด กิโลเมตร แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวแปรนะครับ ซึ่งตัวแปรก็อาจจะเป็นเรื่องของโหมดการขับขี่ที่เราใช้ อ่า เราใช้เป็นโหมดสปอร์ต ลักษณะการกดคันเร่งที่เราใช้ เรากดคันเร่งเร่งวืดรวดเร็วรุนแรงนะ มันก็ทำให้ระยะทางที่เหลือในการใช้งานเนี่ยมันน้อยลงนะครับ อ่ะ เนี่ยผมขับอยู่ในโหมด comfort เลยนะ ณ ตอนนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้นี่ อ่ะ ยังไม่ถึง หนึ่ง กิโลเลยนะ ผม ผมเปิดวัดมาที่หน้าปัดเนี่ย ระยะทาง ศูนย์จุดหก กิโลเมตร ไฟลงไป หนึ่ง กิโลแล้ว จาก สี่หนึ่งเจ็ด เหลือ สี่หนึ่งหก เห็นไหม คือมันไม่ใช่ว่า หนึ่ง กิโลแล้วมันหายไปพอดีบวกลบกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ บอกแล้วว่ามีตัวแปรอื่นๆอีก จากที่ได้ลองขับนะครับ เจ้า iX three หรือว่า iX three มาเนี่ย ก็สำหรับผมนะ คือมองเผินๆมันก็คือ BMW X สาม ที่มาเป็นเวอร์ชั่นไฟฟ้านะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยผมว่ายังคงเป็นเรื่องไซส์ ทั้งภายนอกภายในเรียกว่าโล่งโปร่งนั่งสบายห้องโดยสารกว้างขวางดีนะฮะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยระบบอำนวยความสะดวกสบายต่างๆเยอะ บางทีดีจนดีจนไม่คุ้นอ่ะ อ่า เช่นสมมตินะ ระบบเตือนออกนอกช่องทางใช่ไหม พอมันเตือนไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีพวงมาลัยน้ำหนักแบบดึงนะ ถ้าเป็นปกติก็อาจจะสั่นหรือว่าดึงให้พอรู้สึก แต่ว่าของ iX three นี่ดึงแบบดึงตึงมือ คือถ้าคุณจะไปทางขวาให้ได้นะ คุณต้องขืนนิดนึงนะครับ เรียกว่าประมาณนั้นเลย อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบที่เตือนเวลาเข้าใกล้รถคันข้างหน้าเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าตั้งระยะยังไงนะฮะ แล้วก็เตือนไปยังไงบ้าง พูดถึงระบบนะครับ เรื่องของระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพียงแต่อย่างที่บอกคือบางทีความคุ้นเคยกับลักษณะของพฤติกรรมผู้ขับขี่ผู้ใช้รถยนต์ในบ้านเราเนี่ย มันทำให้บางทีอาจจะอันตราย อีกอันหนึ่งก็คือช่วงล่างครับ ไอ เอ็กซ์ สาม เนี่ยผมว่าเออ ไม่กระด้างนะคือรถรถที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยช่วงล่างจะแข็งเพราะมีน้ำหนักแบตเตอรี่ใช่ไหมแต่ ไอ เอ็กซ์ สาม เนี่ยผมถือว่าเออช่วงล่างถือว่าโอเคเลย คือห้องโดยสารไม่ได้แบบกระเทือนเวลาวิ่งผ่านรอยต่อถนนหรือว่าทางที่มันขรุขระไม่ได้รู้สึกว่าโอ้มันเสียงดังอะไรมากต้องบอกว่าช่วงล่างของรถ บี เอ็ม ค่อนข้าง firm อยู่แล้ว ทีนี้พอมาใช้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับมีน้ำหนักของแบตเตอรี่มีอะไรมามันก็อาจจะแบบ จบมาในแบบที่กำลังพอเหมาะพอเจาะนะฮะ สำหรับ การใช้งาน เนี่ยขับสบายๆนะครับห้องโดยสารโล่งๆโปร่งๆ ระบบความปลอดภัยต่างๆมีครบ นะแล้วก็ผมชอบตัว detail นะครับพวก ปรับ ในเรื่องของไฟ Ambient Light นะครับต่างๆพวกนี้ มีลูกเล่นเยอะ นะฮะ มีหลังคาสลูปมาให้อันนี้ลูกสาวผมชอบ <laughs> เด็กๆนะครับต้องบอกว่าชอบชอบแบบหลังคาสลูปคุณพ่อเปิดหลังคาหน่อยนะฮะ ก็ เหมาะสมนะกับการใช้งานในเมืองหรือว่าถ้าจะเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยถ้าประเมินดูแล้วเนี่ย เอาผมตีไว้ให้ว่าสี่ร้อย คือเขาเคลมไว้สี่ร้อยเจ็ดสิบนะฮะแต่ผมชาร์จเต็มเนี่ยผมได้สี่ร้อยสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราตีว่ากลมๆตัวเลขกลมๆว่าประมาณสี่ร้อยกิโลเนี่ย ก็กรุงเทพพัทยา บางแสนพัทยานี่สบายๆเลยตอนนี้วิ่งมาเจ็ดกิโลพอดีเลยครับ เจ็ดจุดศูนย์ กิโลเมตร ฝั่งปริมาณแบตเตอรี่เนี่ยคำนวณว่าระยะทางที่เหลือวิ่งได้เหลือสี่ร้อยเจ็ด เพราะฉะนั้นก็หายเป็นว่าระยะทางจริงคือเจ็ด แต่ว่าตัวเลขที่หายไปคือสิบแล้วนะฮะอ่า เดี๋ยวรอดูสุดท้ายสรุปดูอีกทีว่าระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ปริมาณ แบตเตอรี่ที่คำนวณว่าระยะทางรถที่วิ่งได้เนี่ยที่หายไปเนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเราสรุปตัวเลขก่อนนะครับเหมือนที่ผมบอกวันนี้เราเอามาลองใช้ดูนะฮะแต่บางคนอาจจะบอกโหเอาว่าผมลองใช้ให้ดูว่าวิ่งในสภาพการจราจรในกรุงเทพมหานครนะครับแต่ก็ไหลๆนะเพราะว่าเป็นช่วงสายๆของวันทำงานนะครับรถไม่ได้ติดมาก ก็ลองให้ดูพอชาร์จเต็มปุ๊บเริ่มต้นจาก สี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ วิ่งไประยะทางทั้งหมดเนี่ย สิบห้าจุดสาม กิโลเมตร นะครับเพราะนั้นถ้าเรา สี่ร้อยสิบเจ็ด ลบ สิบห้า มันก็ควรจะเหลือประมาณ สี่ร้อยสอง กิโลเมตรคร่าวๆนะครับแต่ในความจริงไม่ใช่ เพราะว่าตัวเลขที่ได้เนี่ยจนมาถึงจอดเนี่ย มันคือ สามร้อยเก้า สิบสี่ เพราะนั้นเท่ากับว่าตัวเลขจริงที่วิ่งได้คือ สิบห้า ตามหน้าปัดรถนะฮะ แต่ว่าปริมาณแบตเตอรี่จาก สี่ร้อยสิบเจ็ด เนี่ยลงไปเหลือ สามร้อยเก้าสิบสี่ ก็คือหายไป ยี่สิบสาม นะครับ เห็นไหม ว่ามันจะมีส่วนต่างกันอยู่ประมาณสัก เจ็ด กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ อย่างที่ผมบอกสิ่งสำคัญเลยมันขึ้นอยู่กับ หนึ่ง สภาพการจราจร สอง ลักษณะการขับขี่การกดคันเร่ง สาม เรื่องของโหมดการขับขี่ที่เราใช้งาน นะครับ เพราะนั้น ถ้าท่านอยากจะใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า อย่าเพิ่งเอาตัวเลขที่เป็นตัวเลขตั้งของการชาร์จเต็มเนี่ยมาเป็นตัวหลักนะ มันมีโอกาสแปรผันตามไปได้นะครับ มาถึงสิ่งที่ผมชอบ ผมชอบ ไอ เอ็กซ์ สาม เพราะอะไรหนึ่งยังคงเป็นรถที่มีพื้นที่นั่งกว้างขวางสะดวกสบายครับ ใช้งานได้ดีนะฮะนั่งโดยสารได้นุ่มนวลสะดวกสบายดีนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าในเรื่องขององค์รวมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ เรื่องของระบบความปลอดภัย เรื่องของระบบความบันเทิงต่างๆ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ อย่างที่สามคือเรื่องความฉลาด คือเรื่องความฉลาดของรถนะครับ พกกุญแจไว้เนี่ย บางทีเนี่ยเดินเข้าใกล้ปุ๊บร้องติดๆนะฮะ เปิดล็อกแล้ว ลงจากรถปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันกดปิดนะครับ คุณไม่ต้องกดปิดก็ได้ พอเขารถเขารู้ว่าคุณลงจากรถปุ๊บเขาดับตัวเองลงเลย นะครับ อันเนี้ยเป็นระบบที่ต้องบอกว่าเป็นความฉลาดเรื่องของวิวัฒนาการเรื่องของเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อย่างสุดท้ายเลยผมว่าด้วยแบรนด์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ราคาประมาณสามล้านห้าแต่ผมตีกลมๆว่าสามล้านห้าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัดสินใจง่าย เปลี่ยนจาก เอ็กซ์ สาม ที่ใช้น้ำมันมาเป็น เอ็กซ์ สาม ที่ใช้ไฟฟ้า หรือว่าคนที่มองอยู่จะเป็นรถเก๋งอย่างที่ผมบอก ซีรีส์สาม ซีรีส์ห้า เปลี่ยนมาเป็นคันนี้ ก็ไม่ได้เพิ่มตังค์ไม่ได้มีส่วนต่างเยอะอะไรมากมายนะครับ มาในส่วนที่ผมไม่ชอบในทางกลับกันผมย้ำเลยว่าที่ผมไม่ชอบเลยคือไอ้ความฉลาดของรถนี่แหละ นะทีมงานกับผมเนี่ยมีปัญหาเหมือนกัน คือเวลาพอลงจากรถปุ๊บเอ้ยอ้าวมันดับไปแล้ว นะคือเป็นเรื่องของการรักโลกประหยัดพลังงานอะไรก็จริงความปลอดภัยก็จริงแต่บางทีอย่างผมลงไปซื้อกาแฟ นะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยลูกเมียนั่งอยู่บนรถ อยู่ๆกุญแจอยู่ในกระเป๋าผม พอลงไปปุ๊บไปแล้วครับร้องตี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 ต้องวิ่งออกจากร้านกาแฟมากดรถรู้มาก อ่ะบางคนบอกเฮ้ยงั้นทิ้งกุญแจไว้ในรถ แล้วก็ให้รถ ทำงานไปสิ มีผู้โดยสารอยู่ในรถแบบนี้ได้ไหมได้แต่ว่าระบบแอร์อะไรมันก็ตัดอยู่ดีครับเพราะว่ามันอ่านรถมันอ่านว่าคนขับไม่อยู่แล้วเพราะนั้น save พลังงานไปซะเพราะนั้นมีข้อดีก็มีข้อเสียนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนที่จะใช้จริงๆอ่ะผมมองว่า ต้องมีตู้ชาร์จนะครับ ผมย้ำอยู่เรื่อยๆอยากใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้ามีตู้ชาร์จที่บ้านครับ ไอ้ที่จะไปชาร์จตามที่ต่างๆเอาไว้เวลา เป็นเผื่อเหลือเผื่อขาดเวลาเราเดินทางวางแผนการเดินทางแต่ว่าชาร์จที่บ้านสบายใจอุ่นใจกว่าแล้วถ้าใช้จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องชาร์จเป็นประจำท้ายที่สุดฝากตัวเลขสเปคกันไว้นิดนึงนะครับรถคันนี้เขาเคลมไว้ว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย หกจุดแปด วินาทีนะครับส่วน top speed ความเร็วสูงสุดเนี่ยวิ่งได้หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกี้ผมขับประมาณ สิบห้า กิโลบนถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับที่ผมใช้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับแต่ top speed ความเร็วสูงสุดที่ผมใช้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่วงจังหวะกดต้องบอกว่ากดคันเร่งสุดอัตราเร่งเนี่ย แรงบิดทำงานเนี่ยนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าดึงที่สุดแล้วของรถไฟฟ้ากดปุ๊บดึงวืบเลย นะเพราะฉะนั้นบางคนไม่ไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยก็อาจจะเจอพวกแรงดึงพวกนี้ นะครับต้องปรับ ในเรื่องของความรู้สึกก่อนแล้วจะได้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยครับยังไงก็ลองดูนะครับในราคาค่าตัวประมาณ สามล้านห้าแสน บาทสำหรับ BMW iX3 ครับ